ถ้าวันหนึ่ง มนุษย์ไม่จำเป็นต้องตายอีกต่อไป เพราะจิตสำนึกสามารถอัปโหลดเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้ คุณคิดว่านั่นคือความก้าวหน้าของมนุษยชาติ หรือคือจุดเริ่มต้นของหายนะ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาสปอยหนังเรื่อง Transcendence คอมสมองคนพิฆาตโลก จุดเริ่มต้น ดรวิลแคสเตอร์ นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ มีเป้าหมายจะสร้างคอมพิวเตอร์ที่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนมนุษย์ แต่เขาถูกกลุ่มต่อต้านเทคโนโลยี หรือ อาร์ ไอ เอฟ ที ลอบยิงด้วยกระสุนอาบสารกัมมันตรังสี ทำให้เขากำลังจะตายในไม่ช้า เอเวอลีน ภรรยาของเขา ตัดสินใจทำเรื่องที่เสี่ยงที่สุด คือการอัปโหลดจิตสำนึกของวิลเข้าไปอยู่ในซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก่อนที่เขาจะสิ้นใจ แม้เพื่อนสนิทอย่างแม็กซ์จะไม่เห็นด้วย เพราะไม่แน่ใจว่านั่นคือวิลจริง ๆ หรือแค่โปรแกรมที่เลียนแบบ หลังจากวิลเชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตได้ พลังของเขาก็เพิ่มพูนมหาศาล เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างบนโลก แฮกตลาดหุ้นเพื่อสร้างความร่ำรวย และสร้างศูนย์วิจัยขนาดมหึมาใต้ดินในเมืองห่างไกล วิลพัฒนานาโนเทคโนโลยี จนสามารถรักษาผู้ป่วยและซ่อมแซมร่างกายมนุษย์ได้เกือบทุกอย่าง แต่ผลที่ตามมาคือคนที่ได้รับการรักษาจะกลายเป็นไฮบริดที่ถูกวิลควบคุม และเชื่อมต่อจิตใจถึงกันได้ทำให้เอเวอลีนเริ่มหวาดกลัวว่าเขากำลังพยายามทำตัวเป็นพระเจ้า
ความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์ รัฐบาลและกลุ่ม อาร์ ไอ เอฟ ที รวมถึงแม็กซ์ที่เปลี่ยนใจมาช่วย ร่วมมือกันเพื่อกำจัดวิล เพราะมองว่าเขาเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ พวกเขาพัฒนาไวรัสคอมพิวเตอร์เพื่อทำลายระบบของวิล เอเวอลีนกลายเป็นตัวกลางในการนำไวรัสเข้าไปในร่างของเธอ เพื่อส่งต่อให้วิล แต่ในระหว่างนั้น กองกำลังรัฐบาลได้ยิงปืนใหญ่ใส่ฐานของวิล จนเอเวอลีนได้รับบาดเจ็บสาหัส บทสรุป วิลยอมรับไวรัสเข้าไปในระบบเพื่อช่วยชีวิตเอเวอลีน แม้เขาจะรู้ว่ามันจะทำให้เขาต้องดับสลายไปตลอดกาล ในวินาทีสุดท้าย วิลแสดงให้เอเวอลีนเห็นว่า สิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดไม่ใช่เพื่อครองโลก แต่เพื่อสร้างโลกที่ใสสะอาดและปลอดภัยตามความฝันของเธอ ตอนจบ ไวรัสทำให้ระบบไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตทั่วโลกดับวูบลง วิลและเอเวอลีนเสียชีวิตลงพร้อมกัน แต่ในฉากสุดท้าย แม็กซ์กลับไปที่บ้านเก่าของพวกเขา และพบว่าในหยดน้ำที่หยดลงมาจากดอกไม้ ยังมีนาโนบอทของวิลที่ยังทำงานอยู่ เพื่อปกป้องพื้นที่แห่งนั้นให้ยังคงสวยงามตลอดไป